วันนี้เราจะทำการซอยลูกนะจ๊ะ ก็คือตัดลูกที่มันแตกทิ้งนั่นเอง ลูกที่แตกแล้วก็ลูกที่สมบูรณ์นะคะ ไปแล้วหนึ่ง แล้วก็ อันนี้ลูกที่สองนะคะ สอง สาม ไปด้วยกันเลยจ้ะ โอ้ย ถ้าใครมีกรรไกรคมๆ นี่ขอเป็นแบบคมๆ เลยนะคะ สามแล้ว อันนี้ลูกที่สี่ อันนี้ก็ห้าไปเลยจ้ะ หก หกไปเลยนะจ๊ะ มองไม่เห็น หกลูกแล้ว เอาลูกไหนที่มันแตกๆ เล็กๆ เราจะเอาออกนะคะ เราจะตัดออกไปเลย เล็กๆ เล็กๆ นี่ตัดออกไปเลย ไม่เก็บไว้นะจ๊ะ เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องเก็บไว้แย่งอาหารลูกที่สมบูรณ์ นี่นะคะ ตัด อุ้ย อาจจะโดนกิ่งเขานิดนึง เดี๋ยวต้องรอดูต่อไป นี่นะคะ ขอเป็นกรรไกรที่คมๆ แล้วก็ปลายแหลมๆ เล็กได้ยิ่งดีนะคะ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งดี อันนี้พอดีเราไม่มีกรรไกรเล็กขนาดนั้น เราก็เลยเอามาเล็มออกนะคะ นี่ นี่นะคะ เล็มออกไปเลย ลูกไหนเล็กๆ เราก็เล็มออกไปเลย นี่ติดนี่นะคะ